ภูธรนะครับเหนือศิลาวอุรชาครับพี่ชายแท้ๆของเพชรศิลานะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊กคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามลมาดคู่รองของรายการมวยวันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกกันระหว่างเหนือศิลาวออุรชา หรือว่าหนองหานเล็กวออุรชาพี่ชายแท้ๆของเพชรศิลาวออุรชาครับ ดาวรุ่งแห่งปีคนล่าสุดครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์กางเกงสีแดงส่วนคู่ชกของเขาครับคลาสสิกพุ่นพันม่วงครับ ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์อยู่ที่เขาครับเพื่อความเหมาะสมครับจำเป็นต้องให้เหนือศิลาต่อให้หนึ่งปอนด์เพื่อความสมดุล ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ
พันม่วงครับ
มีน็อกยกสองเพชรเดินชนดาบรันสารคามแล้วมาแพ้แอตเทราต่อสุรัตน์ ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยอีกครั้งครับชนะขุนศึกรถสวยจ่าเจต ขณะที่คลาสสิกพุ่มพันม่วงหรือว่าคลาสสิกอาหยงยิมครับ ฟอร์มหลังนี่มีหมดครับชนะแพ้แล้วก็เสมอครับ
เยอะแล้วยกสองแล้วเอาใส่กันเลย
มีน็อกยกสามทางด้านช้างมงคลสอพงอมรแล้วมาแพ้โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ ล่าสุดก็เสมอกับพัฒนาชัยวออุรชาเพื่อนร่วมค่ายรุ่นน้องของทางด้านเหนือศิลาครับ มาดูว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรครับในเมื่อเจอกับนักชกค่ายวออุรชา เกมจะจบแบบไหนจบอย่างไรครับความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับสิบต่อเก้า บนเวทียกที่สองครับขยับเบียดเข้าไปเรื่อยๆ
โอกาสหน้า
นักชกจากจังหวัดอุดรครับ เหนือศิลาหรือว่าหนองหานเล็กครับ เหนือศิลาอาจจะยังเขินเขินหูนะครับแต่ว่าถ้าหนองหานเล็กวออุรชาครับแน่นอนครับหลายคนนี่ทราบกันดีอยู่แล้ว
สองคู่นี้ก็มันระเบิด
ส่วนน้ำเงินนี่คลาสสิกครับชื่อก็บอกครับว่าเป็นมวยสไตล์การชกแบบไหนครับฟังชื่อก็น่าจะร้องอ๋อแล้วครับคลาสสิกพุ่มพันม่วง วันนี้เปลี่ยนมาเป็นคลาสสิกอาหยงยิมครับ มีฉีดยาเบื้องต้นให้แล้วครับทางด้านคลาสสิก บนเวทียกที่สองครับขยับถีบขวาคนละทีครับจังหวะนี้
สารด้วยกันเลยครับ
หมัดหน้ากระแทกสับขาล่าง
ที่คลาสสิก เหนือศิลา
เหน็บแข้งขวาสาดยาวๆขึ้นไปครับ
ยังไม่เข้าสักเท่าไหร่
พยายามจะเดินเบียดเดินชนครับแต่ว่าจังหวะยังไม่ให้ทั้งคู่ครับยกที่สองเท่านั้นครับ
ปลายยกที่สองครับ
นี่ครับศอกซ้ายปักเข้าไปก่อนครับเหนือศิลา หมดยกสองครับเดี๋ยวพักให้น้ำครับ
เดียวครับเดี๋ยวกลับไปใต้ครับรองพิพัฒน์
ตามต่อเกมบนที่ยกที่สามครับคู่รองของรายการ ปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบอยู่สิบเอ็ดต่อแปด มาดูครับว่ายกนี้ครับ เหนือศิลาจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ครับ ขยับโยกเข้าไปใกล้ๆครับทางด้านคลาสสิกวางแข้งซ้ายก่อนครับเพชรศิลา ขอไปครับเหนือศิลาแม่ชื่อคล้ายเคียงกันครับต้องขออภัยด้วยครับ
พยายามจะ
จับในพยายามเด้งเข่าขวาครับคลาสสิก คลาสสิกอาหยงยิมครับขยมแล้วเด้งเข่าขวาครับอัดเข้าไป ได้เปรียบหนึ่งปอนด์ครับเพื่อความเหมาะสมครับจะเป็นปัญหาหรือไม่ครับหนึ่งปอนด์ที่ เหนือศิลาต่อให้ครับนี่ครับพยายามจะขึ้นคอครับไล่แขนกดแขนไว้ก่อนครับจับในได้หมุนล็อกหัก สับศอกเข้าไปครับแม่พยายามชิงความได้เปรียบกันอยู่ครับจังหวะนี้สกรูมาเสียบขวามาขยม ขยม ดัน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 ศอกซ้ายเสียบซ้ายคืนไป จับในเด้งเข่าขวามาขยมขยมครับศอกโอ้ฟ้าโอ้โห หลับครับโอ้โห โอ้ทีเดียวครับโอ้โห หลับครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับโอ้โห ทีเดียวหลับครับโอ้โห ปิวตามศอกครับทีเดียว โอ้โห ทางด้านคลาสสิก อาหยงยิมครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกกันในยกที่ สามเท่านั้นครับโอ้โห สวยสดงดงามจริงๆครับศอกขวางัดเข้าไปตรงๆของทางด้าน
ปังเข้าไปนะครับโอ้โหศอก
เหนือศิลาไอ้ทางด้านคลาสสิกครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆจริงๆครับ
แน่นิ่งเลยนะครับเหนือศิลาวรชานะครับคลาสสิกมาดูนะครับ
คันลอกแล้ว
โน้มมาโน้มมาปัง
นี่ครับโอ้โห
โอ้โหกระโดง
หลับยังไม่ฟื้นนะครับ
เลยอ่ะ โอ้โห
หลับยังไม่ฟื้นครับทางด้านเหนือศิลาครับลงเปครับ
เข้าไปนะครับปักษาแหวกหลังทีเดียวเลยนะครับลงก้นจับ
นี่ครับต้องลงเปแล้วครับทางด้านเหนือศิลา
โอ้โหสองนี่นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
หลับยาวแล้วครับแบบนี้
โลกต้องยอมรับจริงๆเลยนะครับน้ำหนักเท่ากันไม่แบกเยอะ
เดี๋ยวก่อนฟ้าเดี๋ยวก่อน นี่ครับลงเปไปเลยครับทางด้าน
สุดๆเลยนะครับคลาสสิก
เหนือศิลา